สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ทักทายไปถึงพี่น้อง YouTube ด้วยนะครับ หมาปั๊ก Official ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบเอ็ด นาทีครับผม เวทีและฉากแสงสีของหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีที่ สาม ตั้งเสร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่ถึง ไม่ถึง เจ็ดสิบ เพราะว่ายังบ่ครบ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกคน ตอนนี้ปักกำลังนั่งอยู่ต่อหน้าเวทีเลยทุกคนแบบ โอ้ ใหญ่แฮง แล้วเวทีก็สูงมาก ปีนี้เวที สิบสอง ห้องนะครับ เท่าหมอลำใหญ่เลย แต่ว่าซานเล้าบันเทิงศิลป์ยังไม่บรรจุเป็นหมอลำขนาดใหญ่นะครับ เป็นหมอลำขนาดกลางนะครับ แต่ว่าเวทีเครื่องเสียงแสงสีเสียงทุกอย่างเป็นมาตรฐานของหมอลำใหญ่นะครับ นั่งลาน สิบสอง ห้อง วันนี้ วันนี้ทำการประกอบฉาก หัวหน้าพากันประกอบฉากตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับผม แล้วก็ซ้อมกลอนเต้ยไปนำ แล้วก็เฮ็ดฉากไปพร้อม จัดนั่นจัดนี่ แก้นั่นแก้นี่ให้มันสมบูรณ์ที่สุด พร้อมให้พี่น้องมาเบิ่งกันครับผม วันที่ สิบสอง ตุลาคม
แม่แจ่ม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เอากระจกไว้ถ้าไปแต่งหน้า
วันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีที่ สาม การันตีความยิ่งใหญ่อลังการเลยครับทุกคน ตอนนี้นั่งอยู่หน้าฉากแบบประทับใจแฮง งามแฮงพี่น้องแบบ นี่เขาจึงเอิ้นว่าหมอลำ อ่ะ หมอแคนบอลบอกหน่อยว่า สปอยฉากเราหน่อยว่าปีนี้ฉากเราเป็นยังไง
เหลี่ยมยาบ ๆ
คักกว่าปีกายนี่บ่
คัก แล้วก็หลาย
อืม
ใหญ่กว่าปีกาย
อืม แน่นอน เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไหว้เวทีนะครับ เพราะว่ากำลังจะขึ้นซ้อมบนเวทีแล้วครับ
คือบ่เว้าใส่ไมค์แหน่
ดูไหม ทุกคนอยากดูฉากไหม
ครับ
ทุกคนอยากดูฉากไหมครับ
เมื่อนี้เป็นฤกษ์งามยามดีของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับนำทีมโดยหัวหน้าบูธ
ได้แล้วบ่
ถ้างั้นเดี๋ยว
กับให้ลำเพื่อน
ขอตัวไปทำพิธีก่อนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
นะครับเมื่อนี้ สีได้มาบอกมากล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเฮือน
ขอลาไปก่อน
ภูมิบ้านภูมิเฮือน
บ๊ายบาย
นะครับลุกขเทพลุกขเทวดา ตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะ ตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุสมันตาจักวาเรสุอันตราคัจจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสกโมคทัง สาธุสังเยกาเมจรูเปกิริสิการตเตจันตริเควิมาเนเกเต ภุมมาจยันตุเทวาจรัทารวิสเมยะขะกันทปนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาทโบเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอายมทันตาธรรมสาวนกโรอายปทันตาธรรมสาวนกโรอายปทันตาสาธุสาธุเด้อพุทธปุกขาผู้ขอบูชาธรรมะปุกขาขอบูชาสังฆปุกขาขอบูชาพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง ผู้ขาขอคารวะสักการะบูชาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณเทพเจ้าเราเทพเทวดาทั้งสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดิน สิบสี่เจ้าบาดาลสิบสองห้องทองพระรุ่งคุณเจ้าที่เจ้าฐานคุณเจ้าบ้านเจ้าเมืองคุณแม่นางธรณี ลูกค้าเทพลูกค้าเทวดาอากาศเทวดาภุมมะเทวดาเจ้าตีเจ้าทางหลวงปู่หลวงตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่แห่ง ใช่โย ใช่โย